Human being หรือมนุษย์เนี่ยเราต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆ เพราะเรามีเรื่องของจิตใจ มีเรื่องของวัฒนธรรม เราสามารถขัดเกลาได้ เราสามารถบ่มเพาะได้ เพราะฉะนั้นการที่เราผ่านกระบวนการในเรื่องของการเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลปฐมวัยมัธยมปริญญาให้ความรู้ ให้ทักษะในการทำงาน แต่อีกทักษะหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันเลย คือทักษะในการดำรงชีพ ซึ่งพระพุทธศาสนาเราเนี่ยเป็นแก่นแท้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดเรายึดหลักตรงนี้ได้ เรา เข้าใจแก่นแท้ของพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องของ สติ เรื่องของความ รักความอบอุ่นเนี่ยยิ่งจะเป็นพื้นฐานที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย soft skill ที่ทางผมคิดว่าเนี่ยมีความสำคัญก็คือการเป็น human being ที่จะต้องมีความเห็นอกเห็นใจ ความที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และที่สำคัญคือต้อง มีสติ แล้วก็สามารถวางตัวกับคนแต่ละวัยได้ แต่ละเพศได้ แต่ละทุกๆกิจกรรมได้ คือผมมองว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ถ้าเรามีสติ เข้ามาอย่างที่คุณยายจ๋าบอกจ๊ะเอ๋บ๊ายบาย จบไป เราก็พร้อม go on go on ได้เสมอเลย เพราะว่านี่เป็น soft skill ที่สำคัญง่ายๆเลยครับ อยากให้มี soft skill รู้จักจ๊ะเอ๋และบ๊ายบายครับ